สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 นะครับ สำหรับวันนี้โซนภาคอีสานตอนบนได้รับแสงแดดเต็มๆนะครับในขณะเดียวกันหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ภาคตะวันออกภาคใต้นะครับรวมทั้งในส่วนของภาคกลางนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับฝนถล่มหนัก เพราะฉะนั้นวันนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมี2ส่วนส่วนหนึ่ง เริ่มที่จะมีลมหนาวโชยมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีฝนถล่มหนักนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่าพื้นที่ไหนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปจับตาดูในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ในช่วงวันนี้นะครับ ที่เริ่มจะเคลื่อนตัวนะครับนี่นะครับ เริ่มจะขึ้นฝั่งแถวประเทศเวียดนามนะครับในขณะเดียวกัน ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นลมหนาวก็เริ่มที่จะแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ ภาคใต้ก็จะมีในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนแล้วก็จะเกิดแนวปะทะ ระหว่างในส่วนของ มรสุมตะวันออกเฉียงใต้กับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับถ้าดูจากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ทะเลจีนใต้เริ่มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นในส่วนของพายุ depression แล้วนะครับดูว่าจะมีกำลังแรงส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องคอยติดตามดูนะครับนี่นะครับก็คือทิศทางก็คือตรงมาถ้าไม่โดนอากาศหนาวพัดไปก็อาจจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นอีกวัน2วันข้างหน้านี้เดี๋ยวยังคงต้องติดตามดูนะครับจับตาดูพายุ depression ลูกนี้นะครับ พายุ depression ในทะเลจีนใต้ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ นี่นะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ดูโมเดลนิดนึงนะท่านผู้ชมอาจจะมีทิศทาง เข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้าไม่โดน หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมความกดอากาศสูงสลายตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของวันนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนในวันนี้นะครับ มีในโซนของภาคตะวันออกกับภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ภาคตะวันออกวันนี้เสี่ยงฝนตกหนักประกอบไปด้วยระยองนะครับจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดฝนเริ่มที่จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาคใต้ประกอบไปด้วยประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง สตูลสงขลา ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับจังหวัดที่หนักสุดน่าจะเป็นโซนฝั่งอันดามันนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับเตรียมรับมือในส่วนของฝนถล่มหนักเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีแดงนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับสีแดงเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงกลางวันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนจำนวนมากนะครับแถวสิชลนครศรีธรรมราช อำเภอถ้ำพนราอำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งสงนะครับอำเภอบางคัน อำเภอเชียรใหญ่นะครับแล้วก็ย่านตาขาวตรังปะเหลียนตรังนะครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังมีฝนนะครับเช่นเดียวกับโซนนาทวีสงขลาและก็เทพาสงขลานะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเจาะไอร้องนราธิวาสทานโตนะครับ ก็ ขนอมนครศรีธรรมราชนะครับสิชลนะครับดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ค่อนข้างจะเคลื่อนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นบ่ายถึงค่ำนี้ภาคใต้โดยเฉพาะโซนภาคใต้ตอนล่างนี่เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับดูจากเรดาร์ภูเก็ตนี่นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับฝั่งอันดามันที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามายังในส่วนของแผ่นดินในโซนภาคใต้นะครับ ไปดูภาคใต้โซนภาคใต้ตอนบนนะครับแถวชุมพร ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับเริ่มที่จะ เพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับปะทิวชุมพรอำเภอท่าแซะอำเภอบางสะพานนะครับ อำเภอกระบุรีระนองอำเภอละอุ่นระนองอำเภอเมืองระนองนะครับอำเภอพะโต๊ะชุมพรละแมชุมพรหลังสวนนะครับ แล้วก็ชัยยาสุราษฎร์ธานีวิภาวดีสุราษฎร์ธานีบ้านตาขุน คุระบุรีนะครับ ดอนสักสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์ อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนนะครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับก็ เคลื่อนตัวจากฝั่งอ่าวไทยนะครับเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ น่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องบ่ายถึงค่ำวันนี้ในโซนภาคใต้นะครับ ไปดูโซนตะวันออกนะครับตะวันออกฝนยังไม่เยอะเท่าไหร่ในช่องนี้มีกลุ่มฝนที่300ยอดประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ตอนบนนะครับหัวหินประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในภาพรวมวันนี้ ในโซนภาคเหนือนะครับฝนเริ่มที่จะหายไปแล้วแล้วก็อากาศก็จะร้อนจัดแล้วนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ ภาคกลางก็เช่นเดียวกันนะครับในช่วงบ่ายนี้ยังไม่มีฝนแล้วนะฝนไปเน้นในโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับ เมื่อเช็คในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับสภาพอากาศวันนี้ภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนน้อยแล้วครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับอีสานตะวันออกและอีสานใต้นะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระยองจันทบุรีและตราดนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้บ่ายถึงค่ำฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ ไปดูภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเน้นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซนภาคใต้นะครับวันนี้ภาคใต้มีฝนเยอะนะครับเดี๋ยวจับตาดูในส่วนของ พายุ depression นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ที่ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุ depression แล้วนะครับเคลื่อนตัวดูทิศทางนะครับ เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับ แต่ก็อาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับทำให้มีฝนตกชุกนะครับในระยะวัน2วันข้างหน้านี้ ก็เดี๋ยวดูแนวโน้มฝนนะครับ ดูปริมาณฝนสะสมในอีก10วันนะครับ ในโซน10วันข้างหน้านี่แถวภาคใต้นี่ฝนตกเยอะนะครับ ก็มีกลุ่มฝนแล้วก็ภาคใต้ภาคตะวันออกรวมทั้งในโซนของภาคกลางนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เริ่มที่จะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแล้วในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณในช่วงของปลายฝนต้นหนาว ถ้าดูในส่วนของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิในช่วงวันนี้ในช่วงเที่ยงนี้นะครับ อุณหภูมิช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ วันอังคารนะครับ อุณหภูมิวันนี้นะเวลานี้นะครับ ประมาณเที่ยง ก็จะนะครับอุณหภูมิยังร้อนนะครับเนื่องจากว่ามีแสงแดดส่องมาเต็มๆในช่วงนี้แต่พอในช่วง ค่ำนะครับก็จะเริ่มมี อากาศเย็นๆแผ่ลงมาแล้วนะครับก็ทำให้สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวในบางพื้นที่นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็ถ้าดูในส่วนของ กลุ่มเมฆนะครับ ดูทิศทางของกลุ่มเมฆนี้นะครับก็จะเห็นนะว่า มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางด้านภาคใต้แล้วก็ทางด้านภาค ตะวันออกนะครับ ที่มีกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังก่อตัวแล้วก็ดูแนวโน้มมีฝนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีกลุ่มฝนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้ก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนถล่มหนักใน หลายพื้นที่นะครับตามที่ได้แจ้งไปนะครับซึ่งก็เน้นในโซนที่เป็นทางด้านภาคใต้กับภาคตะวันออกนะครับวันนี้ แล้วก็ดูทิศทางของนี่นะครับดูพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับภูเก็ตพังงากระบี่ตรังนะครับทั้งหมด4จังหวัดที่วันนี้ ตอนบ่ายเริ่มที่จะมีฝนกลับเข้ามาเยอะแล้วนะครับก็เฝ้าระวังในโซนภาคใต้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนภาคใต้ก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกหนัก ในขณะเดียวกันระยองจันทบุรีและตราดก็ฝนเริ่มที่จะ เพิ่มขึ้นกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับภาคใต้ในส่วนของโซนอื่นนะครับฝนเริ่มกลับมาแล้วส่วนภาคเหนือกับภาคอีสานฝนเริ่มลดลงนะครับ ก็จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับที่เริ่มจะแผ่ลงมาก็ อาจจะทำให้ ได้รับอากาศเย็นในช่วงนี้นะครับเป็นสัญญาณนะครับช่วงปลาย เดือนนี้ก็น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจาก ร้อนไปหนาวนะครับ ขออภัยนับจากฝนไปหนาวนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของนี่นะครับแผนที่ทางอากาศนะถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ มีทิศมาด้านนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเจอมวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวไปด้านไหนนะครับในส่วนของ พายุ depression ตัวนี้นะครับก็พาดเข้าหาทำให้ในส่วนของ ประเทศไทยมี ร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนภาคใต้นะครับในขณะเดียวกันหย่อมความกดอากาศสูงเริ่มถอยตัวไปนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ เริ่มจะแผ่เข้ามานะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ